ตอนนี้ฮะแอร์มีแต่ลมร้อนไม่เย็นเลย
ถ้าใช้ได้ไม่นานก็แสดงว่ามีจุดรั่ว ไม่รู้ว่าเจ้าของเดิมทำอะไรมาบ้าง เราไม่รู้ประวัติตรงนั้น
เอา
เราค่อยมาเริ่มนับหนึ่งกันใหม่
เนี่ยครับคือเราข้ามจังหวัด เฮ้ยไม่ใช่ข้ามจังหวัดธรรมดาเลย
คนฝีมือดีมีเยอะแยะเลยนะ แถบที่บ้านที่ผมอยู่อะ แต่ผมไม่เลือกทำผมอยู่บางบัวทองไกลเนี่ยขับรถมาเนี่ย
อยู่แถวไหนพี่
มีรถ3-4 คันผมว่าให้เข้าธงชัยหมด บอกว่าโอ้ยธงชัยดูแลดีสุดนะจบ
ก็คือจบ
ไปจัดการให้
อ่า
ไม่ยาก เอาวันไหน
น้ำยาแอร์น้อย
ใช่
จะบอกว่า
ด้านบนซ้ายนั้นไม่ถูก
เจ้าของเก่าบอกว่าเพิ่งเช็คมา
เดี๋ยวผมจะแว็กน้ำยาเติมมันคอมแล้วให้นับหนึ่งดูใหม่ก่อนว่ามันใช้ได้นานแค่ไหน
แต่หลายคนบอกว่าทำแบบเป็นแสน7-8 หมื่นเป็นแสนเงี้ยก็ไม่จบนั่นคือตัวแปรเลยที่แบบถึงจะต้องต่อหนังขานมากว่า100 กิโลข้ามจังหวัด เปิด โอเค เปิดจอใกล้ๆเลย
อีกอย่างที่ชอบนะชอบความเป็นมืออาชีพเขาที่เขามีการันตีนะให้กับลูกค้าด้วยว่าเฮ้ยถ้าไม่เย็นถ้ามีปัญหานะฮะมาเคลมฟรีมาซ่อมฟรีแต่ว่าอะไหล่ก็ต้องเป็นของเขาคือแบบคือให้เขาดูแลทั้งระบบอะเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงปัญหาเกิดจากอะไร
ทุกๆ1 ปีถึงซ่อมกับเราหรือไม่ซ่อมกับเราก็แล้วแต่ทุกๆ1 ปีมาหาเราเราจะตรวจเช็คอย่างให้ฟรีทางร้านเรา
ตอนนี้คุณผู้ชมครับ เราถึงแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมเช็คแอร์ให้หน่อยพี่ ไม่เย็นเลย
ที่ว่าจะทำมา
ใช่ใช่
มันเป็นยังไงตอนนี้
หายเงียบ
มีอะไร
หายเงียบคือไม่มีความเย็นเลย อันนี้พี่
ผมทำไทยครับ
พี่ต้องใช้ตัวจริงเลย
ครับ
มาจากรีวิวครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม
นี่ครับคือเราข้ามจังหวัดข้ามจังหวัด อันนี้ถึงอันนี้ยังไม่ถึงนครปฐมถึงสมุทรสาครยังฮะ
สมุทรสาครพอดีเขตติดต่อกัน
สมุทรสาคร โอ้โหปทุมธานีผ่านกรุงเทพผ่านกรุงเทพเสร็จปุ๊บ ถึงสมุทรสาครแล้วครับวันนี้ส่วนใหญ่ทำไมแอร์เขาถึงแบบมันทำไม่ค่อยจะจบอะ
มีหลายสาเหตุครับผม
อ่าฮะ
อย่างเช่นหนึ่งแก้ไขระบบมาสมบูรณ์หรือไม่ดัดแปลงมากันจำนวน ดัดแปลงมากันมากน้อยสักแค่ไหนจริงๆแล้วเดิมๆมันก็เย็นครับผมใช่ครับ
อุ้ย ใช่ไหมเนาะไม่งั้นเขาจะผลิตมาทำไมรถคันนึงตั้งกี่ล้าน
ถูก ใช่วิศวกรเขาเก่งหมดแล้วครับ
แล้วบางคน
แต่ช่างไทยก็เก่งกว่าวิศวกรไทยก็เก่งกว่าวิศวกร
เฮ้ยคือชอบประโยชน์ของพี่เขามากเลย
นี่แหละช่างไทย นี่แปลงมาแล้วครับ
ออกแปลงมาแล้ว
นี่ไง แปลงเป็น microbus มาเรียบร้อยแล้วตอนแรกตู้เดิมมาอยู่ตรง
แล้วมันดีกว่ายังไงไอ้ตัว microbus
คือ microbus ก็ลมมันก็จะแรงกว่า
โอ้ พี่เขามีตัวอย่างอยู่แล้วดีจริง
นี่ของเดิมๆจะเป็นแบบนี้เดิมติด
โอ้ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเลย เขาถอดไปเรียบร้อย
เขาจะเดิมๆก็จะเป็นแบบนี้แต่เขามีปรับช่องลมเพราะช่องลมเพราะรถต่างประเทศเขาจะใช้แค่ VIP เขาเป็นรถขนของ เขาเลยมีช่องลมแค่2ช่องด้านคู่กันข้างหน้าเพราะคนนั่งแค่2ตรงนั้น ข้างหลังเขาไปขนของที่ต่างประเทศแต่บ้านเรามาทำเป็น VIP ก็เลยย้ายช่องแอร์จากตรงนั้นไว้ตรงกลางอันนึงแล้วก็มาริมนี้อันนึง
อ๋อ
เพื่อเป็น VIP แล้วมาเสริมเบาะ
ครับเอาให้เหมาะกัน
ใช่กับบ้านเราแค่นั้นเอง
อันนี้วัดอะไรอยู่นะฮะ
เช็คดูปริมาณน้ำยาแอร์ในระบบว่ามีไหมคอมเพรสเซอร์กำลังหนักเป็นยังไงบ้างอะไรต่างๆพวกนี้เราก็ต้องตรวจสอบดู
โอ้คำแนะนำดีมากเลยอะ มาถึงแนะนำมันก่อนเลยเช็คกันเลย รวดเร็วมากชอบตรงนี้ หลายคนน่าจะชอบนะฮะใครที่แบบว่ามีเวลาน้อยนะฮะ
เดี๋ยวผมจะแวะน้ำยาเติมมันคอมแล้วให้นับหนึ่งดูใหม่ก่อนว่ามันใช้ได้นานแค่ไหนถ้าใช้ได้ไม่นานก็แสดงว่ามีจุดรั่วต้องมาตรวจเช็คอีกทีว่ารั่วจากจุดไหนมีเวลาเผื่อสักนิดนึงนะครับผม
ก็ต้องมีขั้นตอนแบบนี้ เขามีน้ำมาให้เราด้วย รู้ว่าเรากำลังหิวน้ำหิวข้าวด้วยไปกินข้าวก่อนนะฮะเมื่อเช้าทีมงานคือสั่งซื้อหมู แต่ มันเอาหมูไม้ของมันคนเดียวแล้วส่วนไอ้เนี่ยหมูเหมือนกันแต่ขาหมูไม่เข้าใจ ขาหมูจะไปกินข้าวอยู่บนรถแล้วขับรถไปด้วยกินข้าวไม่ได้ เอาน้ำพี่ก็มาให้เมื่อกี้ อะไรที่เป็นจุดเด่นของที่นี่พี่
สร้างแอร์รถยนต์
อ๋อแอร์รถยนต์ในโต๊ะอ๋อเหมือนหาหมอเนี่ยหมอไตหมอ
ใช่
ตับ
ผู้ชมครับวันนี้นะฮะรถออกกองของเรานะฮะเจออู่ลับแล้วนะฮะสำหรับทำแอร์นะฮะของรถยุโรปนะของพี่แผนใช้ Volkswagen นั่นเองเนี่ยอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวบอกอีกทีหนึ่งพี่แผนใช้ Volkswagen T5 นะฮะซึ่งเป็น feel รถตู้เป็นแวน VVIP นะครับ ขอบอกเลยว่าจึ้งครับเจอแล้วกว่าจะเจอหาหมอให้ถูกนะฮะอีกสิ่งหนึ่งนะฮะที่พี่แผนรู้สึกว่าเฮ้ยเขามีความเป็นมืออาชีพนะคือความชำนาญในการให้คำแนะนำกับ การทำแอร์การทำรถยุโรปอย่างเช่น Volkswagen มีปัญหาอะไรยังไงบ้างคือทำยังไงถึงจะจบแล้วก็สำคัญมากๆเลยคือการันตีผลลัพธ์นะฮะคือถ้า ไม่เย็นหรือว่ามีปัญหาอย่างเงี้ยครับคือกลับมาซ่อมได้โดยที่แบบ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มอ่ะคือเขารับประกันให้บริการดีนะฮะมีน้ำมาให้กินด้วยนะฮะรู้สึกว่าเฮ้ย happy กับที่นี่ แล้วขอบอกเลยว่าพี่แผนไม่ได้คิดไปเองนะฮะก็จะมีลูกค้าประจำนะฮะที่มาใช้บริการที่นี่ด้วยครับชอบความเป็นมืออาชีพเขาที่เขามีการันตีนะให้กับลูกค้าด้วยว่าเฮ้ยถ้าไม่เย็นถ้ามีปัญหานะฮะมาเคลมฟรีมาซ่อมฟรีแต่ว่าอะไหล่ก็ต้องเป็นของเขาคือแบบคือให้เขาดูแลทั้งระบบอะเขาก็จะรู้ว่าเฮ้ยมันเป็นอะไรยังไงปัญหาเกิดจากอะไรถูกไหมแต่บางคนซื้ออะไหล่มาก็อันนั้นก็ไม่ได้เหมือนกันนะ
ฝีมือก็เป็นอันดับหนึ่งอยู่แล้ว แต่เรื่องคนมีฝีมือดีกับใจไม่ดีมันไม่ต่างกันนะ
หลักการตลาดหลักการทำธุรกิจอะไรนี่คือ
เป็นใช่ถูกต้อง
มันคือคุณค่า
ที่ มันจะมัดใจลูกค้าไว้ไง
อันนี้คือสิ่งที่สำคัญขอบคุณพี่มากๆเลยครับขอบคุณมากครับ
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
อาการรถหมูเป็นไงบ้างพี่ตอน
ตอนนี้คอมเพรสเซอร์ ใช้ไม่ได้
อุ้ย
หลวมครับผม
หลวม
ใช่ครับ ด้วยอายุการใช้งาน เป็นรถที่แข็งแรงรุ่นนี้
ที่นี่
ภายในก็สวย
นะฮะอุ้ย อุ้ย เดี๋ยว
พลาสติกมันเป็นพลาสติกรีไซเคิลรถพวกนี้
เดี๋ยว ไอเนี่ยหายไปแล้วหนึ่งนะครับส่วนไอ้นี่ หลุดคามือเลยครับเพิ่งได้มาเมื่อวานวันนี้เอาเรื่องเลยครับ แล้วทีนี้ในส่วนของพวกการบำรุงรักษาอย่างเงี้ยพี่แนะนำหน่อยครับเรื่องของแอร์เราควรจะดูแล
ทุกๆ1 ปีถึงทำซ่อมกับเราหรือไม่ซ่อมกับเราก็แล้วแต่ทุกๆ1 ปีมาหาเรา เราจะตรวจเช็คตัวกรองแอร์พวกตู้แอร์สกปรกหรือไม่เราเปิดดูก่อน พวกนี้เราตรวจเช็คให้ฟรีอยู่แล้ว เราล้างทำความสะอาดพวกนี้ให้ฟรีทางร้านเรา คือในจุดขายของผมเนี่ย คือวันนี้เราทำให้เขาไปเขาก็ต้องบอกเพื่อนว่า แนะนำว่าที่นี่ทำดีนะ ดูแล maintenance หลังการขายดีนะเขาก็จะบอกมาเราจะได้กำไรจากลูกค้าท่านต่อไป ที่มาซ่อมกับเรา
แค่ให้ใจก็กำไรไปเป็นร้อยเท่าแล้วครับ
ถูก
อยากให้พี่อาฝากในคนที่มีรถหน่อยนะครับเพราะว่าหลายๆคนคงอยากที่จะจบในการซ่อมเรื่องของการทำแอร์อย่างเงี้ยครับ
ครับผม
เขาเริ่มต้นไงดี
เขาเริ่มต้นยังไงดีหนึ่งนะครับ เราหาช่างที่เราไว้ใจได้นะครับผมหรือใกล้บ้านก็ได้ที่ไหน ทำได้แล้วเห็นว่าทำได้รุ่น หรือทำเฉพาะทางเราก็เลือกร้านนั้นนะครับผมอย่างเช่น เข้าไปตรวจเช็คว่าหนึ่งน้ำยาแอร์ในระบบ มีไหมถ้าไม่มีแสดงว่ามีจุดรั่วกับว่าเรื่องแอร์ไม่เย็น ก่อนจะเติมน้ำยาทุกครั้งตรวจเช็คจุดรั่วก่อนนะครับ ว่ารั่วจากจุดไหน เจอจุดรั่วแล้วยังไม่พร้อมที่จะซ่อมเราก็แวะเติมน้ำยา เติมน้ำมันคอมเพรสเซอร์เสีย เพื่อหล่อลื่นลูกสูบของคอมเพรสเซอร์ไว้ด้วย ถ้าน้ำมันคอมเพรสเซอร์แห้งคอมก็พังนะครับผมมันก็จะเสีย
โอ้
เงินเยอะครับ เงินซึ่ง
ต้องพังอีกยาว
ได้เงินบาท2 บาทก็เงินครับ หายากทุกวันนี้เศรษฐกิจแบบนี้
ใช่แต่หลังจากนี้นะธุรกิจวิจา รุ่งเรืองขึ้นแน่นอน ขอบคุณสำหรับคำแนะนำมากๆครับพี่ขอบคุณครับชมกันบ้างอีกทีพี่
ครับ ครับผม
อย่างแรกพี่ เวลาถ่ายปุ๊บพี่สังเกตครับมันจะฟุ้งๆมันจะขาวๆแต่ความจริงมันจะไม่มีขาวๆฟุ้งๆเนี้ย แต่ความจริงมันต้องเป็นสีแบบตาเราเห็น มันจะฟุ้งถ่ายไปเถอะมีอะไรก็ถ่ายไปตอนรับลูกค้าตอนบ่นลูกน้องตอนสอนลูกน้องอนาคตของเราก็จะทำในส่วนของอย่างทำอู่ด้วยทำรีวิวด้วย เดี๋ยวสมมติรีวิวอย่างเงี้ยโอ้ยยางของแต่งรถ ของแอร์น้ำยาแอร์พวกเนี้ยคือผู้สนับสนุนเราได้ทั้งหมดเลยอนาคตเวลาถือโทรศัพท์ครับ ใช้มือเนี้ยครับประคองแล้วก็เดิน มันจะนิ่งถ้าอยากได้ไอเดียอะไรอย่างเงี้ยถามได้เลยผมจะแนะนำทุกธุรกิจเลยว่าเราต้องมีสินค้าของเราสินค้าของเราอย่างสินค้าของพี่ก็คืออู่ แค่ทำลงให้มันตรงกับกลุ่มเป้าหมายแค่นั้นเองสินค้าของเราคืออู่2รายได้ก็มาจากยอดวิวถ้าจาก YouTube อะครับก็จากยอดวิว3คือโฆษณาที่เข้ามาเมื่อกี้เมาส์ไปแล้วว่า อย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในอู่ของพี่มันคือลูกค้าของเราได้หมดแค่ว่าเรายังไม่ปังขึ้นมาแค่นั้นเองแล้วเราก็เอามาทำให้มันเกิดเงินเกิดรายได้กับตัวอู่ของเราด้วยลูกค้าเพิ่มอะไรเพิ่มลูกค้าคนใหม่เวลาก็เวลาใหม่ถ่ายก็ถ่ายสดใหม่ก็มันจะลงไม่ได้ ความรู้มันไม่ใช่แบบ มันจะอยู่ที่เดียวไม่จำเป็นทำไปเถอะ เนี่ยลองดูเนี่ยก็มีหนึ่งช่องพี่หนึ่งช่องพี่เขาอีกหนึ่งช่อง เท่ากับ เขาเรียกว่าเท่ากับอู่เราอ่ะมี3ช่องนะก็ถ่ายอะไรได้เกิดเป็นสไตล์ของตัวเองมันก็ได้ลูกค้าเราด้วยแล้วก็ได้สร้างตัวตนของ แต่ละคนด้วย